ห้องน้ำห้ามอยู่ข้างห้องครัว เพราะอะไรวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบนะครับ อันนี้ไม่ได้แค่อ้างอิงจากแค่บ้านนะครับ อ้างอิงจากร้านค้าที่เป็นร้านอาหารเลยโดยเฉพาะเนาะหลายที่นะครับ อย่างล่าสุดผมไปแถวพุทธมณฑลเนาะแล้วผมไปกินร้านค้าร้านนึงอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเขาดีมาก เสียอย่างเดียวนะฮะห้องน้ำมันติดห้องครัวเลยอ้าวมันเสียยังไงล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกลิ่นของห้องน้ำนั่นแหละครับ มันมาปะปนกับอาหาร เวลาเราลองนึกภาพดูดิ เวลาเราเดินเข้าห้องน้ำแล้วมันกลิ่นมันออกมาแล้วอาหารมันก็จะรู้สึกดูความอยากกินมันลดลงนึกออกปะเพราะว่ากลิ่นหรือมันอยู่ใกล้เคียงกับสิ่งสกปรกนั่นเองเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะรักษาความสะอาดไว้ก็ดี แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นห้องน้ำนึกออกใช่ไหมรวมถึงในบ้านครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องเดียวกันเลยคือเรื่องกลิ่นเรื่องความสะอาด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านที่สามารถจัดสรรนะครับ หรือแม้ทั้งร้านค้าที่สามารถจัดโซนได้นะครับ จะช่วยทำให้ร้านค้าดีขึ้นในเรื่องของบรรยากาศ ความน่ากิน ความน่าอยู่อาศัยนะครับ แม้กระทั่งบ้านด้วยก็ตามนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนตรงจุดนี้ได้ รับประกันว่าร้านค้าคุณ ธุรกิจคุณ ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องง่าย ปรับตามนี้ชีวิตดีแน่นอนครับ